ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ อยู่ที่บริเวณชายหาดดงตาลบีชนะคะ วันนี้พาน้องมีตัง ออกมาด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะพาน้องออกมาทุกๆ สองสาม วันเนาะ ไม่ได้พาน้องออกมาประมาณสองวันนะคะ วันนี้ก็มาเจอทะเลอีกแล้ว ต้องบอกว่า มีตังกลัวกลัวคลื่นนะคะ เวลาคลื่นมันซัดขึ้นมา เพิ่งให้กินข้าวเสร็จนะคะ เมื่อวานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ครอบครัวคุณแฟรงค์เนาะที่ โอนเงินนะคะ มาช่วยค่าอาหารน้องมีตังนะคะ แอนกับพิชาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ มากๆที่เอ็นดูน้องมีตังเนาะอันนี้น่าจะเป็นแมงกะพรุนนะคะ น่าจะเป็นแมงกะพรุน น้องก็จะแบบงงๆหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่ที่พามาทะเล วันนี้บรรยากาศดีค่ะ แดดร้อนนิดนึง ก็ให้น้องเรียนรู้ไปนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆน้อง นี่ค่ะบรรยากาศ สวยงามนะคะ อย่าลืมเด้อทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ มีคลิป ซอยบัวขาวมาฝาก แล้วก็ถนนคนเดินนะคะ พัทยา แกก็ยังกลัวคลื่นนะ อายุก็เพิ่งเจ็ดแปดเดือนนะคะ มีตัง เป็นหมาเพศเมียนะ บางคนก็ ถ้าเกิดเอ่อไม่ได้ดูตั้งแต่แรกๆอาจจะคิดว่าน้องเป็นหมาเพศผู้นะคะ น้องเป็นหมาเพศเมีย ยังไม่ชินนะคะกับคลื่น <laughs> พอขึ้นมาแล้วก็วิ่งหนี เออ อากาศร้อนนะคะทุกคนค่ะ เดินไปแล้ว โอเคทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ